สวัสดีจ้าพบกับช่องน้องทันพาทัวร์นะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาพาทุกคนไปเที่ยวงานไหลเรือไฟเด้อจ้ะว่ามีหยังแหน่ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าอันนี้ก็คือร้านขายขนมนะจ้ะขนมก็สิมีแต่อันเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อจ้ะ ราคาก็บ่แพง จ้าร้านนี้ก็สิเป็นขายข้าวเกรียบขาย ขนมลาเนาะจ้ะของภาคใต้เนาะจ้ะ ก็ น่ากินเด้อจ้ะร้านนี้แซ่บเด้อจ้ะน้องทันซื้อไปแล้วจ้ะอันนี้ก็สิเป็นหม้อเฮ็ดเฮ็ดใหม่ๆแล้วก็แซ่บเด้อจ้ะตรงนี้ อันนี้ก็สิเป็นร้านไก่ทอดเด้อจ้ะแล้วก็สิเป็นร้านขายบักม่วง นี่ก็สิเป็นร้านขายยำเด้อจ้ะสิมียำทุกยำเลยเด้อจ้ะ ราคาก็บ่แพงเด้อจ้ะหกสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นร้าน gift shop เด้อจ้ะแล้วก็สิเป็นร้านขายของ มีเสื้อผ้ามีหยัง จ้ะอันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็มีแต่ตัวงามๆเด้อจ้ะเสื้อผ้า น้องทันก็เบิ่งอยู่จ้ะแต่ว่า <laughs> ค่อยสิมาซื้อเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิได้อ่า เก็บเงินไว้ช่วงนี้ก็ ค่าใช้จ่ายหลายจ้ะก็เลยต้องเก็บเงินไว้ก่อนค่อยซื้อทีหลังเนาะ จ้าพอมาทางนี้ก็สิเป็นร้านขายเครื่องนอนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเป็นร้านขายกางเกงเสื้อผ้าเด็กน้อยเด้อจ้ะ จ้าพอย่างออกมาอ่าสุดซอยเนาะจ้ะก็สิเป็นริมโขงเนาะจ้ะสิมีภูเขามีอิหยังสวยงามเนาะจ้ะมีแม่น้ำโขง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นริมแม่น้ำโขงฝั่งประเทศลาวเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บรรยากาศก็สิดีจ้ะ แดดออกท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะ ตรงข้างทางนี้ก็สิเป็นร้านขายของเนาะจ้ะเนาะที่อยู่ริมโขงของนครพนม ก็มีขายหลายอย่างจ้ะบ่ว่าสิเป็นแมงทอดหรือว่าเป็นพวกน้ำ ปั่นน้ำหวานส้มตำไก่ย่างอิหยังก็มีอ่าให้ซื้อแล้วก็มา นั่งกินชมวิวอยู่ริมโขงได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะที่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง